อพี่ฮับไงอะไรอย่างงี้ใกล้ชิดกันอุ้ยของหล่น
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
แย่งคุณนายเหมยค่ะ
ครับ
เออ
อ่ะมา
ประมาณนั้น
มาทาง
ที่จัน
ประมาณนั้น
จันแรมบ้างดีกว่า
แรมจันแรม
ค่ะก็ ก่อนที่พวกเธอจะมาฉันมาก่อน
เออ
เออ
จันแรมตรงพาณิชย์ค่ะ
แล้วก็เป็นบ้าไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> หลุดออกไปแบบเร็ว
ทางนั้นไม่ support แล้วเหรอคะ ก็ก่อนจะเกิดก็โดนคุมกำเนิดก่อน
เออ
ของจริงอันนี้โดน
ของจริง
ของจริง
ก็ได้กระแสของ Enjoy ก็คือเป็นฉากที่อยู่ในป่านะที่แบบอุ้ยลูกเสียลูกไปเป็นไงบ้างกับกระแสนั้นคือทุกคนร้องไห้เลย
ก็ทุกคนก็สงสารเราที่โดนหมาแบบกีดกันเราก็เป็นแค่คนใช้
โอ้
อยากมีคนใช้เป็นของตัวเองไหมคะ
เออ เอาแล้วหนึ่งเอาเสิร์ฟแล้วหนึ่ง
ใช่ค่ะก็ตอนนี้
ทำอะไรเป็นบ้างล่ะเราอ่ะ
เป็นได้ทุกอย่างเลยค่ะ
เออเป็นแฟนได้ไหม
อุ๊ย
ก็อาจจะยังนะ
อาจจะยัง ค่ะก็เป็นช่วงที่ความทรงจำจันแรมก็กำลังจะกลับมาหรืออาจจะยัง
หรืออาจจะยังนะ
หรืออาจจะยังนะเหมือนกัน
ลุ้นอยู่เหมือนกันนะว่าเออเขาคุ้นเขาเริ่มคุ้นเขาเริ่มจะเอ๊ะและ
ค่ะ ใช่
มันเริ่มกลับมาทีละนิดนึงตรงนี้เป็นปมใหญ่เหมือนกันก็
อ่า แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะยังนะ
ใช่ จำได้กี่โมงก็ยังจำไม่ได้อยู่ตอนนี้
เล่นนกเล่นหนอนไปก่อนตอนนี้
เอออ่ะมาที่คู่นี้บ้างคู่ข้าวใหม่ปลามันก็จะเข้าหอกันแล้วนะคะ ไหนไหนแหวนยังไงนะคะ
สวัสดีครับ
ไหนแหวนโชว์แหวนหน่อยสิ
แหวน เออ
โอ้ย
พีคของพีคเปื่อยไปแล้วเปื่อยหลุดไปแล้ว
คือ ทีม costume เขาไม่มีให้เลยเหรอ
อ่า
แหวนใหญ่มาก เป็นยังไงคะกระแสว่าเออเราจะเข้าหอกันในคืนนี้แล้วมันเป็นยังไง
อันนี้เป็น ทองคำขาวค่ะ
ทองคำขาว
โอ้ ขาวจั๊วะเลย
ขาวจั๊วเลย
ใช่ครับใช่อันนี้ทองคำล่องหนนะฮะ
โอ้ยเลยละ
อ๋อ
เพชรประมาณ20
แหวนแล้ว
กะรัตอะค่ะ
ใช่ครับ
ต้องค่ะอ่ะเรามาพูดถึง
อ่ะกระแส
ละครดีกว่ากระแสดีกว่า
ครับผมก็วันนี้เป็นวันที่ขอวันเป็นวันราบรื่นสักวันหนึ่งแล้วกันเนาะ ครับเพราะว่าที่ผ่านมาทุกคนก็ ป่วนกันใช้ได้เลย
ลุ้นลุ้น
ลุ้นกันลุ้นกันครับผมกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาสำหรับแบบระวีกับราณีด้วยครับผม
คนพูดถึงการเป็นคนรักเดียวใจเดียวของเรายังไงบ้างคะพี่พี
พี่อะไรนะคะ
พี่พีพี่พี
อ๋อพี่
อ๋อ ก็บอกว่า <laughs> บางทีเรียกพีคกับพี่พีพีนี่คือสลับกันตลอด
ผสมกัน
พี่พีค
ครับ ฮะ
พี่พี
ครับครับผม ครับก็บอกว่ารักเดียวใจเดียวก็เป็นตัวละครที่แบบน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็น่าสงสารแต่ว่าน่าสงสารอาจจะไม่เท่าเฮเฉินเท่าไหร่
เออ
อ่าใช่ ครับผม
อ่ะของพีพีล่ะการเป็น กระแสที่พูดถึงเราประมาณไหนยังไงบ้าง
ก็ออกมาดีค่ะทุกจริงๆคือพี่รู้สึกว่ากระแสที่พี่อ่าน feedback มาทั้งเรื่องอ่ะดีหมดเลยตั้งแต่
ยกเว้น
ยกเว้น
ได้อ่านของ
อ๋อขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ปวดคอ ปวดคอ ก็ดีหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเริ่มตั้งแต่บทละคร แสงสีเสียงภาพเพิ่ม
อืม
หน้าผมสไตล์ชุดสไตลิสต์อะไรหรือการออกแบบดีไซน์ทรงผมหรือว่า
ชุดนะ
character ตัวละครต่างๆ ก็เลยรู้สึกว่า ดีใจดีใจมากที่แสนรักออกมา ในช่วงเวลาที่ เหมาะสมมากๆเลยค่ะ
เอ อ อ่ะก็เป็น
เลิศ
feedback จากแฟนๆนะคะที่เหล่านักแสดงได้รับแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวคืนนี้จะต้องมีเรื่องให้แฟนๆได้พูดถึงกันอีกนะคะกับการเข้าหอของคู่นี้นะอ่ะแต่ว่าเมื่อสักครู่ที่ญาติผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะก่อนจะเข้ามาสู่บ้านตรงพาณิชย์ได้ไปฝากคำถามไปฝากอะไรไว้กับ ไปฝากไว้กับนักแสดงอ่ะบอร์ดอันนั้นบอร์ดอันนั้นบอร์ดอันนั้น
นักแสดง มีบอร์ดอันนี้นะคะสามารถเดี๋ยวนักแสดงจะได้ดูทุกคนได้อ่านทุกคน
ใช่เดี๋ยวนักแสดงจะได้ลงไปอ่านแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะได้มาเป็นญาติผู้ใหญ่ของบ้านตรงพาณิชย์ได้เราต้องส่งมาใช่ไหมคะว่าอยากให้บ้านตรงพาณิชย์เนี่ยเขาประกอบธุรกิจอะไรใช่ไหม ถึงจะได้เป็นสิทธิ์มาเป็น300คนในวันนี้นะคะส่งกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ
อ่ะ
ซึ่งบ้านนี้เขามีธุรกิจเยอะไง
มีเยอะมากมีทั้งโรงสีโรงหนังโรงแรมนะคะอ่ะเราก็เลยให้ตอบคำถามเขาว่าแบบถ้าคุณได้เป็นคนในตระกูลตรงพาณิชย์แล้วต้องทำธุรกิจหนึ่งอย่างคุณจะทำธุรกิจอะไร ซึ่ง <laughs> ฉันมีตัวอย่างมาแล้ว
ส่งกันเข้ามาเยอะนี่ให้พี่ทัพอ่านดีกว่าว่าเขาส่งอะไรมาบ้าง นี่คือตัวอย่าง
อันนี้คือตัวอย่างเหรอครับ
นี่ตัวอย่างค่ะ
ไม่ได้มี
เดี๋ยวเจ้าของธุรกิจนี้นะคะเตรียมตัวนะคะที่จะขึ้นมานะคะ
นี่ครับอันนี้ตัวอย่างเฉยๆนี่ตัวอย่างมี
ยกตัวอย่างเช่นนี่ครับมีคนส่งมาว่าสหกรณ์แท็กซี่กับรถราง อันนี้ ทำงานอะไรก็ได้ตามสบายใจฉันไม่สนว่าคนในครอบครัวจะมองยังไงก็ตาม อันนี้เสียงในหัวปะแบบว่า
ประมาณนี้ประมาณนี้มีทั้งธุรกิจแอบเตาะสาวแบบเรียวๆขายโรตีทำธุรกิจเกี่ยวกับม้าอะไรอย่างนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้
ธุรกิจเกี่ยวกับม้านี่อะไรนะครับ
ไม่มียา
นั่น
เป็นไข่แบบฟาร์มม้า
พี่อุตส่าห์ไม่แพ้เสียงในหัวแล้วนะ
เลี้ยงไง
อยากเรียนขี่ม้า
ฟาร์มม้า
ชวนไปด้วย
อ่ะ ส่งกันเข้ามาเยอะแยะมากมายแต่ว่านักแสดงเขาได้ทำการเลือกแล้วค่ะว่าถูกใจความคิดเห็นหรือว่าธุรกิจไหนที่คุณผู้ชมส่งกันเข้ามานะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้นักแสดง
ได้เลือกแล้ว อ่านดีกว่า
อ่านเลยดีกว่าบอกเลยดีกว่าว่าธุรกิจที่ตัวเองเลือกคือธุรกิจอะไรเมื่อกี้เราเริ่มจากฝั่งนู้นที่เรามาฝั่งนี้บ้างดีกว่าไหม คะ ธุรกิจอะไรคะที่ Enjoy กับเป็นไต่เลือก
หนูเลือกบาร์โฮสค่ะ
อะไรนะ
แรงมาก
บาร์โฮส
เห็นไอดอลคนนี้แล้วอยากอยู่บาร์โฮสเลยเหรอ
คนนี้เดี๋ยวเอาไปทำงานในบาร์โฮส ทำนั่ง
เป็น
เดี๋ยวก่อน
เจ้าของใช่ปะ
ค่ะ
ก่อนที่จะบอกเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกข้อนี้เดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้าคนที่ส่งมาดีกว่าค่ะว่าเขาส่งธุรกิจนี้มาคุณอภัสราค่ะคุณอภัสไม่ต้องเขินค่ะ กล้าเขียนกล้าส่งต้องกล้าขึ้นมาค่ะ
คะ
คนไหน
คุณอภัสรา
หรือว่าเราเขียนชื่อเพื่อน
คุณหรือเปล่าคะใช่ค่ะขึ้นมาค่ะ
นั่น
และนี่ค่ะคือโฉมหน้าคนส่งธุรกิจบาร์โฮสให้บ้านตรงพาณิชย์ทำค่ะ
เจ้าของธุรกิจบาร์โฮสของเรา
กระไดค่ะกระไดค่ะ
เป็น
อ่ะหน้าชั้นเลยค่ะทั้งคู่ หน้าชั้นเรียนเลยค่ะ
อยากให้ทำธุรกิจอะไร
ทำไมคู่นี้ถึงเลือกธุรกิจบาร์โฮสคะ ไม่ถามคุณน่ะทำไมคุณเลือก
โหถ้าหนูมีลูกชายหน้าตาอย่างนี้ถ้าหนูไปเจออ๋อไม่ใช่ถ้าหนูไปบาร์โฮสแล้วเจอแบบนี้
เจอเหมือนลูกๆบ้านตรงพาณิชย์
ใช่ ถ้าเจอแบบนี้หนูจะอยู่ทั้งวันทั้งคืนไม่ไปไหนเลย
นี่ ขายดีแน่นอนเป็นไตเห็นด้วยไหมคะ
คือผมแค่ตามใจเมียเฉยๆครับ
คนแบบนี้แหละจะเจริญนะคะอ่ะพอใจตบมือให้กับคุณอภัสราเจ้าของไอเดียเปิดบาร์โฮสแล้วก็รับรางวัลไปด้วยค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าจะนักแสดงจะเลือกของใคร
จะมีอะไรพีคๆอีกไหมคะเนี่ย
ธุรกิจ
เริ่มเลยเหรอคะ
เลิศเลิศค่ะเลิศเลิศค่ะ ขอบคุณคุณอภัสรานะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณเอนจอยเป็นไต่ด้วยค่ะและคู่ต่อไปค่ะเมและตีค่ะคุณเลือกธุรกิจอะไรคะ
ขายยาแก้ปวดหัวค่ะ
ขายยาแก้ปวดหัวคือไม่ใช่อะไรหรอกไอ้เรื่องก็ส่วนหนึ่งไอ้ผลที่ส่งมาน่ะก็ส่วนใหญ่นะคะอ่ะ
หรอจริงเหรอ
ธุรกิจ ขายยาแก้ปวดหัวโดยคุณวุฒิพันธ์ค่ะคุณวุฒิพันธ์อยู่ไหนคะ
ไม่ได้ อยากได้ยินเสียง
อะไรครับปวดหัว
เออ
ปวดหัวหรือเปล่า
แล้วเหรอคะ
ปวดหัวหรือเปล่า
เมื่อกี้คือดีใจหรือเย้ยหยันนะฮะ